สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม FC 24 ในโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ในซีรีส์โค้ชป้อมนั่นเอง EP ที่เท่าไหร่นะที่ 5 กันแล้วทุกคน ก็ถ้าเสียงผมขึ้นจมูกช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับ ช่วงนี้เสียงขึ้นจมูก แต่ก็ยังมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถึงจะไม่ค่อยมีคนดูก็จะลงเหมือนกันฮะ นัดที่แล้วเราชนะ วีแกนมาได้1-0นะครับ เกือบไม่รอดเหมือนกันฮีโร่ของเราก็คือเทเซล่าจาก EP ที่แล้วและนี่ก็คือ 5 อันดับดาวซันโวของลีกวันนั่นเองนะครับทุกคนไม่มีทีมเราติดเลยสักคน <laughs> ไหนทีมเรามีติดอันดับไหมเหมือนมีนะ อยู่อันดับที่ กองหน้านี่ไงโอ้โหกองหน้าเราอยู่ที่อันดับที่ 17 นะทุกคนชาวของเรา และนี่คือชุดใหม่ของโค้ชป้อมนั่นเอง ใส่เสื้อนั้นมาหลาย EP แล้วเน่าหมดแล้วมาเปลี่ยนเสื้อให้บ้าง โอ้โห ดูเม่งดีทุกคน ปิ้ง <laughs> โอเค แต่งตัวให้โค้ชป้อมเรียบร้อย ตอนนี้โบตันอยู่อันดับ1นะทุกคน แข่งไป4นัดชนะ3เสมอ1แพ้0โอ้โห เอาเรื่องนะ <laughs> แล้วก็ทีมที่เราต้องไปเจอก็คือบิสตันอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และนี่คือหน้าตา 11 ตัวจริงของบิสตันนะ เดี๋ยวนัดนี้เราจะให้เวสเตอร์เป็นตัวจริงแล้วกัน เพราะว่ากองกลางเราไม่ฟิต ซึ่งสลับน่าจะดีกว่า
Packed and passionate.
โอ้โหกอง
So many questions to be answered on a day of destiny.
หน้า ฝากความหวังไว้ที่ชาวได้เลย
It really should have pulses racing.
มาเริ่มทุกคน
Every reason to believe this will be enthralling.
เวส เตอร์ไปกดดัน
My name is Derek Ray.
เตะ
For a really exciting game.
<laughs> อ้าว เจอซานโตสอย่างนี้ก็จบดิโธ ผ่านซานโตสไม่ได้หรอกบอก
And introducing the visitors' lineup today.
เลย โจ
Well, they're matching up here, so midfield domination will be key to winning this game.
ส่งให้ชาว ส่ง ฝากที่เวสเตอร์
If they can manage that, it will then allow their fullbacks to join their attacking play.
วิ่งดิ วิ่งดิโก เมส วิ่ง สวย ตบมาให้ชาวโอ้โหเอาได้
Oh, that's fine defensive play.
อยู่ใช้ความเร็วนี้ กระชาก
Pulls it back.
ยิง
Can he put them in front?
โอ้โหคุกคิก เอาบอลขึ้นมาให้ได้
You have to say it was a good performance and result in the last match against Wigan Athletic.
สวย บอลอยู่ที่โกเมส ส่ง กลับมาที่
How might this one go, Stuart?
Well, I thought it was a good defensive display to keep a clean sheet away from home and then take their chance when it came.
โอเค บอลอยู่ที่ชีเอ้ย <laughs> บอลอยู่ที่ชาว
Now, hold on, Stuart. They're in here.
เรียบร้อยครับทุกคน
And a goal to open the scoring.
บอสตันนำ 1-0นะ
A very bright start to this one.
ครับ 13 นาที
Well, just watch this again.
โอ้โห รู้จังหวะนี้ดิ
Change of pace, change of direction, and a decent finish.
พลิกกลับมาคือ โล่งเลย
That's a very good goal.
<coughs> ระบบโค้ชป้อมนี่คือแบบ pressing กันดีมาก
Well, it's a
5 แมตช์3ประตูก็ถือว่า โอเคไม่แย่ดีด้วยเนี่ย
Well, the ball.
ค่อยๆทำเกม สวย
Sheehan.
เชียน พี่ฮัน
Danger here as he runs at them.
โอ้ โหโจอย่างนี้ ตักกลับ มา
Cuts it back. Well read to ease the pressure.
เหมือนไม่เคยเล่นด้วยกันเออ โอเค
And an astute piece of defending. Could be dangerous.
โกเมส สวย
Big opportunity.
หลุดมาอย่างนี้ครับ ไม่พลาดอยู่ แล้ว
A really good chance for him, but he'd love to have that moment back, Stuart.
พลาดได้ ไงโกเมส
Well, in those situations, you expect him to score or at least make the goalkeeper work.
โอ้โหแบบ โอ้ มึงไปมองขวดน้ำเขาน่ะมึงเตะอัดขวด
Well, he knows that could prove to be
น้ำเขา ปุ๊บโอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งแทงโคตรแรงเลย โอเค นี่โก เล่นแบบโอนาน่า
Josh Sheehan.
ออกมาครึ่งสนาม โจะ
Well, time for a scoring update because things are changing. Let's hear all about it from Alex Scott.
โอเคส วย เนี่ยมาได้
It's a goal for Leyton Orient. He shot.
เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
Oh, jumping in. They're in a great position here. And the keeper more than equal to the task.
โอ้โห จังหวะที่บอกเรียบร้อยทีไรแม่งยิงไม่เข้าทุกที
to keep them in this.
โอ้โห เปปเตอร์แม่งไม่
May just be the impetus they need,
เอาบอลเลยแม่งชนคน
as they certainly haven't been at their best today.
อย่างเดียวเลย เอา ดิมาดิ
Well, maybe a chance for them now to alleviate the pressure.
ตาโต๊ดอะเอาดิ อุ้ย แม่งหนีกระชากหนีซานโต๊ดเร็ว จัดตัวนี้
Oh, maybe the equaliser.
เออ
Tremendously strong in the...
สวย
And the whistle is sounded for half-time in this game.
โอเค ทุกคนหมดครึ่งแรกโ อ้โห จะให้ลงอะทำไมอะ
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
ไป เวปเตอร์ โอ้ โห
Nice looking pass.
นึกว่าชาวจะวิ่งเอ้ยได้อยู่
Oh, beating his opponent with ease.
ได้ อยู่ก็ เต็มข้อโอ้
Safe pair of hands, did his job.
โห กว่าจะง้างยิงได้ กดไปแล้วประมาณ8วิ ไป ชาวพลิกกลับมาโอ้โหหลุดเลย
Oh, great play. Will he shoot? The fans hope so.
จังหวะนี้ เวิร์คคาร์ด
Oh, could be. They've gone and scored again.
เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะ ไม่ได้แล้ว
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
แบบ เอ้ยลุ้นแฮตทริกว่ะ มา
Well, here's the replay.
โอ้ โหชาวจังหวะ
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
นี้คือแบบ ปุ๊บ
And from there, the end result was never in doubt.
หนีมาได้ โอ้โห 3 ตัว
He just goes round the keeper and slots it home.
เอาไม่อยู่ อ่ะ
Lovely finish.
ในบ้านเราด้วยแหละเราเลยเล่นง่ายหน่อย
So 2-0 now.
ฝั่งนู้นแก้เกมแล้วทุกคนเปลี่ยน นักเตะเหมือนกันเดี๋ยวเราก็มีเปลี่ยนนักเตะ เราเอาใครออกนะเทเซล่าใช่ ไหม
It's going to be a double substitution.
เอาออก2ตัว
Creativity.
ตามโอ้โห ซานโตสโอ้โหบอกเลยไม่อยู่อ่ะ เจอซานโตสอ่ะ
Danger averted for now.
โอเคโอ้
Just the challenge that was required.
ชีฮันมึงย้ายมาเล่นตรงนี้เลย ไม่ใช่มึงเล่นดีจัด มาดิ
Could play it in.
จะผ่านซาโต๊ดได้ปะล่ะ
Well, the threat was very real.
นี่กูบอกแล้วมึงผ่านซาโต๊ด ไม่ได้
Marvellous defending.
เป็นไงล่ะ โอเคชาว ส่งกลับมาที่ชาว
Trying to open them up. And he could cash in.
โล่งๆ แปะ เบาๆเรียบร้อยครับแฮตทริก
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle him.
เอาบอลกลับบ้านเลย 3-0 นะทุกคนโอ้โห
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
แฟนบอลนอน หลับฝันดีครับ
They were so quick to break out.
เกมนี้ นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะเหมือนด็อกบาร์ปะ ดูดิมองด้านหลังอะโอ้โหด็อกบาร์ชัดๆ โอ้ โห
What a bad pass it was.
ไม่ให้กันสักคนเลยแถวนั้นอะมันจะยัดหน้าอย่างเดียวเลย
Can he find the right pass? Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
สวย
Gordon. The referee blows for full time.
เรียบร้อยครับทุกคนจบ
It ends at a victory for the home team. No complaints from the fans here.
ชนะไป 3-0
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
ถามเลยว่าเป็นเจ้าบ้านก็ต้องชนะอยู่
I was particularly impressed with their play going forward.
แล้วโถ
Really lively, almost cutting through at will.
ดูดิ แฮตทริกของชาวทำให้คุณประหลาดใจไหมคะผมบอกไว้เลยนะ ชาวเขาสามารถทำให้ทีมนี้ไปสู่จุดยิ่งใหญ่ได้บอกเลยอวยเราต้องอวยลูกทีม คุณแปลกใจกับชัยชนะที่แสนสบายขนาดไหนคะ การป้องกันของเราทำให้เรามีแพลตฟอร์มซึ่งจะทำให้แบบลำเลียงทีมขึ้นไปได้ดีปั้นเกมได้ดี คุณพลิกสถานการณ์ได้จริงๆยังไง เราภูมิใจในทีมโบตันนะ เรามีความยืดหยุ่นเป็นของเรา สถิติมาเลยทุกคนดูดิเช้า5แมตช์5ประตูนะ ขึ้นมาเป็นดาวซันโวเลยปะเนี่ยเดี๋ยวดูสิ อ๋อในนี้คือเป็นเทเซล่านะ1แมตช์3ประตูนะ มีคนแฮตทริกเหมือนกันด้วยโอ้โห บอลถ้วยนี้ต้องเป็นของเทเซล่าอยู่แล้วทุกคน ดาวรุ่งมาแรงของเราเพราะว่าเป็นบอลถ้วยไง เราต้องให้โอกาสตัวสำรองเล่นบอลถ้วยอ่ะ นี่โค้ชป้อมคุยกับโค้ชอีกฝั่งเหรอ
Stay with us on EA TV as he tries for more.
เฮ้ยจูงมือนะจูงมือใครมา นี่กล้องจับเท เซล่าสุดๆ
Welcome on a wet night for all concerned. It's been raining cats and dogs here. I'm your match commentator, Derek Rae, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
ไป มันอยู่ที่ ชีฮาน รอบนี้ชีฮาน รับบทมา
And what we have coming up for you is live coverage of the Carabao Cup.
เป็น ตัวทำ เกมให้เพื่อนนะ
It's Gillingham, and they take on Bolton Wanderers.
เทเซล่าอุ๊ยจาน
Well, Derek, players and fans love a cup competition, and although we're a long way away from the final, both teams will be looking to book their place in the next round in the hope of a good run In this tournament.
เอาได้ อยู่ก็ได้เปิดไปก่อน โอ้โห กรรมการทำอะไรอ่ะโอ้โหมึงไม่ต้องวนกันก็ได้ โอเคโอ้ฉีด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  ซื้อสเปรย์ใหม่ไหมอ่ะทำไมมันดูจางจังวะ โอเคทีเซล่าเป็นคนเปิดเหรอ งั้นเปิดไปให้ซานโตนะ เปิดโค้งๆไปให้
Cross could be useful. He might be onto something.
จีฮานยิงก่อน
Stopped a surefire goal.
โอ้โหเรียบร้อย เคลียร์ออก
And he knocked it over the touchline, so it will be a throw-in here.
เรายังได้บอลนะ ลูกทุ่มลูกทุ่ม ไปเลย เทเซล่า
Who can he pick out?
ส่งกลับมาก่อน เล่นไม่ได้ก็ต่อบอลไป โกเมสขอบอลโกเมส โกเมส โกเมสสับหลอก
And lining it up.
ชีฮาน
There it is, the opening goal of this match, and what a start they've made.
เรียบร้อย ครับโอ้โห โบตันนำไปแล้วนะ1-0ทุกคน มาโบตันนำไป แล้ว 1-0จากชีฮาน
So the match has restarted, 1-0 here. Jerome.
ปากบอลปากบอลแล้ววิ่ง ปากบอลแล้ววิ่ง
Chance to attack using width.
กระชาก มา กระชาก แปรก่อนโอ้โห
And the referee has given the corner,
มันได้เตะ มุมก็ยังดี
so maybe scope here for them to add to their lead.
เปิดดีสุดแล้ว <laughs> เห็นไหมเห็นซานโต๊ะตรงนู้นไหมเสาสองอ่ะ เปิดไป
Let's see about the delivery.
กูบอกเปิดโอ้โห
Oh, the goalkeeper did well to hang on to that one.
ลูกก็เอ้ยดอกบาดอกปาเก้กู โกเมสบุกมาได้
Oh, could be a real chance.
ยิงไปเลยแล้วกันโอ้ โหเรียบร้อย
It's in.
ครับ
They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in.
เต็มข้อ กองหน้าประสบการณ์ของเรา รับบอลได้ก็ยิงเลย โอ้โห finish shot คม เอ้ย
Mahoney. Well, good run and good ball control. Looking for the angle.
โอเคซันโตสกดดันกดดันโอเค
And the clearance over the byline means a corner.
ทำดีแล้ว ซันโตส
He's driven in the corner.
คมสวย เคลี้ยงไปนู่นเลย โอเคบอล อยู่ที่ชีฮันโอ้โหจาน
Josh Sheehan.
โอ้โหขาแทบหัก เฮ้ย เอาคืนเอาคืนเอาคืน
Well, far from a smooth challenge.
เอาคืน จานแม่ง ไม่เป่าอ่ะ
Now, will the referee produce a card? And yellow it is. A booking.
Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
สวยแล้วสวยแล้ว เอ้า มงไป เอาบอลอยู่ที่โกเมสด้วยโอ้โหอย่างนี้
Tremendous intuition to win it back.
เทเซล่าไปลูกพ่อ โอ เค
That's a good pass. He's in behind the defence here.
ปั่นโค้งๆครับจังหวะ นี้
A goal here,
โกเมส นี่ชอบปั้นน้องเนาะ
giving his team precisely what they were looking for. Now he deserves a stirring first half display, and just look at that score.
โหแค่ครึ่งแรกก็ถล่มเขาแล้ว 3-0 อะทำไงดีทุกคน ปุ๊บ เทเซล่า เทเซล่า
And the shot.
อีกลูกไหมล่ะโธ
Fine goalkeeping to push that away.
โกเมสไปบีบก่อน
Well, those stats tell you everything.
กองหน้าหาย
They're opening up.
ปุ๊บ เทเซล่า เทเซล่า
Getting forward.
ดึงกลับมา ส่งที่ตรงกลาง
Aaron Morley.
ได้จังหวะ ตัดไกลโอ้โห
And this time it's in! Fabulous goal! And just look at the celebrations.
4-0 นะทุกคน ตัดจบเลยได้ไหม โอ้โห อุ้ยเกือบเซฟได้นะ ครึ่งแรก 4-0 นะทุกคน
And so it is.
มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อเลยทุก คน
Away they go again. Second half is underway here.
เราเปลี่ยนกองหลังคนหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนมีอาการบาดเจ็บ เปิดไป ที
And played the pass well.
่ จะเปิดให้ที่ชีชานแต่ไม่ต้องแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเทเซล่า เทเซล่าสับมาสับมากระชาก ปั่นเอง
Oh, narrowly wide.
โอ้โห
So unlucky.
เปิดไปเสาไกลเลยของ โค้ง
Good ball to switch the play.
เอ้ยเอ้ยโกเมส
Incisive pass. Can he put it away?
ปั่นโอ้โห
Well, from close range.
โอเค สวย
Can he put it away? Well, I must say, we know full well he's capable of better.
ยิงโอ้โหยิงอย่างไร เยี่ยว
A bit easily.
โอเคบอลอยู่ที่เทเซล่าพลิกกลับมา
The ball to Teixeira.
เทเซล่าดึงบอลไว้
Morley.
บอลลิง เทเซล่าหักหลบมา หักหลบแล้วปั่นเลยโอ้โห
Oh, goodness me, he set the post. Reading it well.
โกเมส ส่งมา
Aaron Morley.
โอ้ โห
Look as though they had attacking momentum, but not so.
เทเซล่ามึงปั่นสวยจัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเทเซล่าออกนะทุกคนแล้วก็ เอาน้องโจลงมาแทนแล้วก็ ชีฮานเอาไปพักเอาชาวลงมาเล่นตำแหน่ง CAM หรือกลางลุกนั่นเอง โอ้โหแต่จังหวะนั้นถ้าเข้านี่คือแบบสวยมากเลยนะ ซ้ายอันตรายเลยบอกเลย
Sean Williams.
ของไอ้เนี่ยเทเซล่า
Well, showing excellent judgment to intercept.
โอเคซานโตสสวย ซานโตสสาดไป มึงสาดได้แค่นี้เหรอ โอเคแย่งมันมาได้โอ้โห มึงแย่งเขาคืนเขาเอาคืนภายใน1 วิอ่ะ โอเค
Element of risk there, but he's won the ball.
โจ ชาว ชาวกระชาก โจไปแล้ว โจชี้
Oh, that's an interesting pass.
จนมือตั้งแล้ว
Oh, timely challenge, but it might...
โอ้โหกองกลางเหนื่อยแล้วอ่ะ
George Lapslie.
เฮ้ย โอ้ย เซฟได้อยู่
Well, it might still work out for them.
สวย โอ้โห เรียบร้อยครับจบไปแล้ว
There's the final whistle, and the visitors move on.
Well, what a good attacking display that was. The passing, movement and creativity were of the highest quality.
โอ้โห จับมือไป
They'll certainly be confident going into the next round.
ถล่มเขาซะ เขาไม่ อยากจับมือด้วยเลยมั้งนะ
Well, he put in a really thorough performance here, Stuart.
Well, I thought his all-round game was excellent. It was his ability to find space that impressed me most.
โอกาสยิง5 ครั้งได้ 1 ประตู
And with a bit more luck, he could have had a second one.
เข่าแพงนะทุกคนเจ็บ4 สัปดาห์โอเคถือว่า มีเหตุผล เข่าแพง4 สัปดาห์ก็ 4 สัปดาห์ก็เดือนหนึ่งอ่ะพักเดือนหนึ่ง ตอนนี้เราก็ยังอยู่อันดับที่1ชนะ4เสมอ1นะทุกคนแต่ก็ยังมีทีมที่ตามเรามาติดๆเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มี และชาวก็ได้ขึ้นเป็นดาวซันโวนะทุกคนอันดับ1ของลีกวันก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับ EP หน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนอย่าลืมเม้นกำลังใจหรือกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับแล้วก็100 sub แล้วต่อไปเราก็จะมุ่งหน้าที่200 sub นะทุกคนเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราจะ ไม่แบบ1,000 sub ต่อไปอะไรแบบนี้ไม่ <laughs> เอาแค่ทีละร้อยทีละร้อยก่อนทุกคนก็ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีเปลี่ยนแปลงบ่อยหน้าหนาวแต่ฝนตก ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ป่วยแล้วในเสียงขึ้นจมูกมาก <laughs> ถ้าใครสังเกตก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ